Alphard แตกเปิดตัวรถตู้ไฟฟ้าค่ายจีนอย่างหรูชาร์จ 12 นาทีวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตร ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ต้องบอกว่าไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่ฮอตฮิตสุดๆสำหรับตลาดรถไฟฟ้า ล่าสุดค่ายรถยนต์แบรนด์พรีเมียมของจีนก็เข้ามาชิมลางในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเฉพาะแบรนด์ zeekr และ XPENG แต่แบรนด์ Li Auto กลับยังเงียบอยู่ สงสัยจะรอนำรถ MPV ไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดตัวในตลาดจีนไปสดๆร้อนๆเข้ามาแน่ๆ ที่สุดจะพาไปชมกับเจ้า Li MEGA กันว่าคันนี้จะล้ำแค่ไหน พอสู้ค่ายอื่นได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก่อนจะไปที่สเปคสุดจึ้งของตัวรถขอเล่าประวัติแบรนด์ซะก่อน ลี่เซียงหรือ Li Auto ตั้งชื่อตามเจ้าของแบรนด์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2015 ที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีน มุ่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูงและราคาที่เข้าถึงได้ ปัจจุบันมีรถใน line-up ทั้งหมด 4 รุ่น เป็นรถ SUV 3 รุ่น คือ L7 L8 และ L9 และคันล่าสุดรุ่นสุดท้ายคือ MEGA รถ MPV ไฟฟ้า 100% คันแรกของทางค่าย ซึ่งเจ้า MEGA คันนี้มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ 2 ตัวขับเคลื่อน4ล้อ ให้กำลังรวมกันสูงสุด 544 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 542 นิวตันเมตร top speed ถูกจำกัดไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายไฟด้วยแบตเตอรี่ชี่หลิน 5C หรือ NMC ของบริษัทชั้นนำอย่าง CATL ความจุมากถึง 102.7 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 710 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ข้อดีของแบตชี่หลิน 5C ที่ทาง CATL จัดมาให้คือรองรับการชาร์จไฟ DC Fast Charge สูงสุดถึง 520 กิโลวัตต์ แต่ยังเคลมว่าชาร์จไฟแค่ 12 นาทีก็วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรเชียวนะ จะหาว่าโมก็คงจะไม่ได้ เพราะอินฟลูเอนเซอร์สายรถยนต์ชาวจีน นามว่าเติ้งเชอชื่อจางได้ทดสอบชาร์จแบตรถตู้ไฟฟ้า Li MEGA ที่ตู้ชาร์จของ Li Auto ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการชาร์จแบบ 5C ปรากฏว่าตัวรถชาร์จไฟแบบ DC Fast Charge จาก 10-80% ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 10 นาที 36 วินาทีเท่านั้น ตัวรถรับไฟจากตู้ได้สูงสุดถึง 521.2 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะ ดีไซน์ภายนอกมินิมอลสุดๆ แต่ก็ยังดูหรู ตัวรถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ CD เพียงแค่ 0.215 เท่านั้น พูดง่ายๆคือลู่ลมที่สุดในกลุ่มรถ MPV ลู่ลมกว่าเทสลาโมเดล 3 รุ่นปรับโฉมใหม่อีกนะครับ เกตทับได้หรือเปล่านะลุงอีลอน หากจะพูดว่าคันนี้หน้าตาคล้ายฮุนไดสตาเรียก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะสไตล์การตกแต่งคล้ายๆกัน แต่ด้วยความที่ MEGA มีดีไซน์ที่มินิมอลกว่าทำให้สตาเรียดูเหมือนจะยังออกแบบไม่เสร็จซะงั้นขนาดของตัวรถ MEGA ก็ใหญ่กว่า โดยมีขนาดความยาว 5.35 เมตร กว้าง 1.965 สูง 1.85 และมีระยะฐานล้อยาวถึง 3.3 เมตร หากเทียบกับเจ้าตลาดรถ MPV หรูอย่าง Toyota Alphard และ Vellfire แล้ว MEGA จะใหญ่กว่าแทบจะทุกมิติ โดยจะยาวกว่าถึง 34.5 เซน กว้างกว่า 11.5 เซน และมีระยะฐานล้อยาวกว่า 30 เซนติเมตร แต่ตัวรถจะเตี้ยกว่าประมาณ 10 เซน ภายในเจ้า MEGA จัดวางเบาะนั่งเป็น 3 แถว 7 ที่นั่งแบบ 2 2 3 ส่วนดีไซน์ก็ล้ำหน้าสุดๆ มีการติดตั้งจอ OLED ความละเอียด 3K ถึง 3 จอ โดย 2 จอแรกอยู่บนคอนโซลหน้า มีขนาดจอละ 15.7 นิ้วรวมอยู่ในกรอบเดียวกัน กินพื้นที่เกือบเต็มคอนโซล ส่วนจอที่ 3 มีขนาด 17 นิ้ว ติดตั้งอยู่บนหลังคาหลังเบาะคู่หน้า เอาไว้ให้ผู้โดยสาร 2 แถวหลังควบคุมผ่าน hand gesture หรือท่าทางของมือเราในการตั้งค่าต่างๆ ได้ แต่ยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มได้ ตบท้ายด้วยระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ลำโพง 21 จุด ให้เสียง 3 มิติกระหึ่มรอบทิศทางระดับน้องๆ โรงภาพยนตร์เลยล่ะ โอ้ นี่มันโรงหนังเคลื่อนที่ชัดๆ ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้า MEGA แน่นอนก็ต้องจัดมาให้เต็มสุดตามแบบฉบับรถจีน โดยจะมาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง ซึ่งมีทั้ง LiDAR และเรดาร์อย่างละ 12 ตัว กล้องมองภาพรอบคัน 11 ตัว ไว้ตรวจรับสภาพแวดล้อมรอบตัวรถ และประมวลผลด้วยชิป NVIDIA Orin X ที่พัฒนามาสำหรับระบบขับขี่อัตโนมัติโดยเฉพาะจำนวนถึง 2 ตัว รับมือการขับขี่ได้หลากหลายสถานการณ์ ตั้งแต่ในเมืองนอกเมืองทางแยกวงเวียน และรวมถึงระบบช่วยเข้าจอดและถอยออกจากที่จอดจากระยะไกลได้ ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการรถไปแล้วก็ว่าได้ ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริงจากเมืองนอก ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เห็น Li MEGA จัดมาให้ฉ่ำๆขนาดนี้ พี่ๆจะหวั่นไหวกันบ้างหรือยังครับ แต่เดี๋ยวก่อนหากใครยังลังเล เราก็ขออาสาพาทุกคนไปดู preview จากสื่อยานยนต์ชื่อดังของจีน อย่างต้าเจี้ยเชี่ยวเยียนรุ่นได้ preview เจ้า MEGA เอาไว้ว่า เจ้าคันนี้ถือว่าเป็นรถ MPV ที่เกิดมาเพื่อโค่นคู่แข่งโดยแท้จริง เพราะก่อนหน้านี้ Li Auto เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในจีนเรื่องการที่ยังไม่ทำรถไฟฟ้า 100%ยังคงมีขายรถไฮบริดควบคู่กันไป และมักจะบอกกับสื่อเสมอ ว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ยังไม่พร้อม แต่ในเมื่อ MEGA เปิดตัวมาเป็นไฟฟ้าล้วนแบบนี้ก็เท่ากับพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า Li พร้อมจะล้มคู่แข่งในตลาด โดยตัวรถจะมาพร้อมกับดีไซน์สุดมินิมอลแนว cyberpunk ล้ำไม่เหมือนใคร ภายใต้การออกแบบตัวถังที่เน้นความลู่ลมเป็นหลัก กระจังหน้าเป็นแบบปิดทึบ ชุดไฟหน้า LED ฝังเข้าไปในกันชน แถบไฟ Daytime Running Light อยู่เหนือฝากระโปรง กระจกบานหน้าลาดเอียงสุดอะไรสุดทำให้ตัวรถดูเรียวยาวและไม่ได้สูงเหมือนรถตู้ทั่วไป เหนือหลังคาที่เด่นๆ ก็จะมีชุดเซ็นเซอร์ LiDAR ที่คอยตรวจจับด้านหน้าของตัวรถ นอกจากนี้เส้นสายตัวรถด้านข้างก็เน้นความมินิมอล มือจับประตูเรียบไปกับตัวรถ ล้ออลลอยลายแอโรไดนามิกขนาด 20 นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาดเล็กกว่าใครเพื่อน โดยจะได้ยางมิชลิน e-Primacy 2 ขนาด 245/60 R18 ส่วนหลังคาตัวรถมีลักษณะโค้งลาดลงไปด้านท้ายทำให้ตัวรถดูเหมือนเป็นรถทรงกล่องลาดซะจนคนยืนสูงกว่าท้ายรถด้วยซ้ำไป ไฟท้ายก็ดูโดดเด่นสไตล์โรโบคอปด้วยเส้นสายไฟ LED bar สีแดงยาวซ้ายจรดขวา เปิดฝาท้ายมาก็ต้องตะลึง เพราะมีพื้นที่เหลือเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ 28 นิ้วถึง 4 ใบ และกระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วอีก 2 ใบแบบพอดีพอดี หากใครอยากขนของเยอะกว่านี้ ก็สามารถพับเบาะแถว 3 ได้ด้วยไฟฟ้าแบบ 2 จังหวะ เพิ่มพื้นที่ไปอีก ใครไปช็อปอีเกียก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขนของกลับไม่ได้กันแล้วนะ ดีไซน์ภายนอกว่าล้ำแล้วภายในก็ล้ำไม่แพ้กัน พื้นที่ภายในกว้างขวางหุ้มด้วยหนังนุ่ม nappa รอบคัน หน้าจอคมชัดชิป Snapdragon 8295 แรงพอสำหรับฟังก์ชันภายในทั้งหมด User Interface ใช้งานได้ดีเข้าใจง่าย ส่วนงานประกอบตัวรถก็ทำออกมาได้ดีสมกับเป็นแบรนด์หลีไม่มีคำว่าผิดหวัง ตัวเบาะคนขับก็โอบกระชับกำลังพอดี มีที่รองต้นขาให้ด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถไปเที่ยวทางไกลสุดๆ ส่วนเบาะแถว 2 เป็นแบบ captain seat นุ่มสบายโอบกระชับกำลังดี มีโหมดเป่าร้อนเป่าเย็นและระบบนวด 16 จุด ควบคุมฟังก์ชันการใช้งานของตัวเบาะได้จากที่พักแขนไม่ต้องมาจิ้มจากจอเหมือนค่ายอื่นๆ เน้นให้ใช้งานได้ง่าย ผู้สูงอายุใช้ได้เด็กใช้ดี เบาะแต่ละตัวมีที่ชาร์จมือถือไร้สายขนาด 50 วัตต์มาให้ด้วย ชาร์จไฟแรงๆไม่ต้องแย่งใครกันแล้ว แต่ขอคอมเมนต์นิดนึง คือตรงตัวเบาะไม่มีที่วางแก้ว และไม่มีปุ่มลดกระจกใกล้ตัวคนนั่ง ทั้งที่วางแก้วและปุ่มลดกระจกอยู่ชิดกับเบาะคู่หน้าซะหมด ต้องเอื้อมออกไปไกลจากตัวเบาะซะหน่อย หน้าจอหลัง 17 นิ้วก็คมชัด ควบคุมการทำงานด้วยท่าทางของมือเราได้ ถือว่าล้ำมากๆ ใช้งานได้ง่ายอีกต่างหาก เบาะแถว 3 ก็จัดว่าแจ่มว้าว เพราะนอกจากจะปรับเอนแบบไฟฟ้าได้แล้ว ยังมีระบบเป่าร้อนมาให้ด้วย แต่ถ้าขายในไทยขอระบบเป่าเย็นแล้วกันนะ ส่วนพื้นที่ legroom ช่วงเบาะแถว 3 ก็เหลือๆ คนตัวสูงระดับ 180 เซนนั่งได้สบาย แต่พื้นที่ headroom เหลือพอดีไปนิด แต่ก็ถือว่าทำได้ดี น่าประทับใจสำหรับรถหลังคาเอียงโหดขนาดนี้ พอได้ลองขับก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหลี่ถึงเลือกใช้ล้อวงเล็กและแก้มหนาๆแทนล้อวงโตๆ เพราะช่วงล่างนุ่มสบายซะเหลือเกิน เก็บรอยต่อถนนได้ดีมากๆ ช่วงล่างตัวรถก็เป็นแบบถุงลม Air Suspension ด้วยนะ สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ถึง 4 เซนติเมตร พวงมาลัยก็โอเคเลยแหละ น้ำหนักกำลังพอดีในทุกย่านความเร็ว อาจไม่ค่อยแม่นยำเท่าเจ้าตลาดอย่าง Toyota Alphard แต่ก็ปราศจากข้อกังขา ที่ชอบมากๆ คือตัวพวงมาลัยมีแถบจอมาตรวัดขนาดจิ๋วให้มาด้วยทำให้ทัศนวิสัยภายนอกดีและโล่งกว่ารถ MPV ปกติ อาจจะรู้สึกแปลกนิดหน่อย แต่ปรับตัวให้เข้ากับรถได้ไม่ยากเลย การเก็บเสียงก็จัดว่าทำได้ดีเยี่ยมเงียบตั้งแต่แถวหน้ายันแถวหลัง อาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างตรงประตูนิดหน่อยที่ความเร็วเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เอาเป็นว่าถ้าแถวหลังแอบกระซิบนินทาแถวหน้าได้ยินกันแน่นอน ตัวรถออกแบบให้มีกระจก Glass House บานใหญ่รอบคัน ถือว่าเป็นประสบการณ์นั่งรถ MPV ที่ไม่เหมือนของค่ายอื่นเลยจริงๆ โดยรวมแล้ว Li MEGA เป็นรถ MPV ที่มีแววว่าจะพลิกเกมในกลุ่มรถแวนไฟฟ้าได้เลย ด้วยศักยภาพการชาร์จที่โคตรไว ภายในหรูหราแบบโมเดิร์นลงตัว การเก็บเสียงและความโปร่งสบายเป็นเลิศ ช่วงล่างนุ่มอากงอาม่าชอบชอบ หากยอมรับดีไซน์ที่อาจจะดูไม่ grand และออปชั่นในเบาะแถว 2 ที่เกือบจะครบคันได้ Li MEGA คันนี้ก็เหมาะจะเป็นรถครอบครัวประจำบ้านของคุณเลยแหละ หลายคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่กันนะ Li MEGA เปิดขายในจีนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2024 ที่ผ่านมา โดยเปิดราคาขายรุ่นท็อป Mega Max เป็นรุ่นแรกที่ 559,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,842,000 บาท แพงกว่า zeekr 009 รุ่นเริ่มต้นในจีนประมาณ 12%แต่ถูกกว่า 009 รุ่นท็อปในจีน 5%เมื่อเอาส่วนต่างราคานี้เทียบกับราคาของ zeekr 009 ที่เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ไปสดๆร้อนๆ เราคาดว่า Li MEGA ถ้าได้ขายในไทยอาจจะมีราคา 3,499,000 ถึง 3,899,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียว หากเข้ามาขายในไทยจริง นอกจากจะมี zeekr 009 เป็นคู่แข่งแล้ว ก็ต้องเจอกับ XPeng X9 และ MG maxus 9 ที่มีช่วงราคาที่ถูกกว่าหน่อย รวมไปถึงเจ้าตลาดอย่าง Toyota Alphard ที่พังงาดอยู่บนยอดพีระมิดในตอนนี้ เอาเป็นว่าตลาดนี้กำลังจะลุกเป็นไฟเดือดชาๆ ที่สุดมองว่าตลาดไทยกำลังให้การตอบรับรถพรีเมียมแบรนด์มากขึ้น หากหลีไม่รีบเข้ามาแจมก็อาจเสียโอกาสครองตลาดในไทยและภูมิภาคอาเซียนไปอย่างน่าเสียดาย Li Auto เป็นแบรนด์รถไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะเป็นแบรนด์พรีเมียมแต่กลับมียอดขายที่ดีเสมอต้นเสมอปลาย ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของตลาดรถไฟฟ้า เหล่าบรรดาคู่แข่งในจีนก็กำลังขยายตลาดอย่างดุเดือด หลีเองก็ควรเร่งมือสักหน่อยก่อนที่จะเสียโอกาสแย่งเค้กในตลาดไทยไป และคุณล่ะครับ คิดว่าหลีควรมาเปิดตัวที่ไทยไหม และคิดว่าเจ้า Mega จะพอฟัดพอเหวี่ยงกับตลาดรถแวนไฟฟ้าในไทยได้หรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ